เรียนท่าน รองประธานวุฒิสภาที่เคารพ ผม บุญทรงไข่เกตสมาชิกวุฒิสภา ครับก็ ดีใจครับที่เห็น มีการนำเสนอเรื่องของ สิ่งแวดล้อม ที่ผ่านมาค่อนข้างจะน้อยมากแม้แต่แผนการปฏิรูปนะครับ แต่ผมพูดเสมอว่าสุดท้ายเหลือบิ๊กล็อกอยู่การเดียวคือยกเลิกเขตควบคุมมลพิษนะครับ ก็ต้องขอชื่นชมทาง คณะกรรมาธิการนะครับว่าได้จับประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมขึ้นมา ซึ่งก็ตรงกับสิ่งที่ผมคาดหวังอยู่พอดีนะครับ ท่านประธานครับก็เห็นด้วยนะฮะแต่ว่าก็มีสิ่งที่จะ ตั้งข้อสังเกตเล็กน้อยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของหัวข้อ พอในหัวข้อนี้ใช้คำว่า Urban Mining แต่ว่าพอเนื้อข้างในจริงๆแล้วไปสรุปเนี่ย พูดเฉพาะขยะอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ เราก็เลยมองว่าท่านมุ่งเน้นเฉพาะขยะอิเล็กทรอนิกส์อย่างเดียวถ้าดูแล้วไปทำ SWOT อะไรสีอะไรต่างๆก็พูดเฉพาะขยะอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ ซึ่งความจริงเรื่องของกากอุตสาหกรรมหรือว่าขยะของเสียโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับยังมีอย่างอื่นที่ ปะปนไปสิ่งที่มีค่านะครับพอที่จะรีไซเคิลกลับมาได้นะครับ สิ่งที่ท้าทายก็คือว่า ขยะอิเล็กทรอนิกส์เป็นวัตถุอันตรายตามพรบวัตถุอันตรายปี 2535 นะครับ อันนี้ก็เป็นมีกฎหมายอยู่แล้วนะครับแต่กฎหมายระบุไว้นะว่ามันเป็นวัตถุอันตราย ซึ่งมันก็จะเกี่ยวโยงไปถึง process ของการรวบรวมโดยเฉพาะการขนส่ง ทางยานพาหนะรถยนต์เนี่ยนะครับ มันมีกฎหมายเรื่อง การควบคุม ต้องมีการแจ้งต้องมีการขึ้นทะเบียนต้องมีการติด GPS ต้องมีการ ถ้าทำมาตามมาตรการแล้วรู้สึกจะ ยุ่งยากพอสมควรแล้วก็ต้องลงทุน รถนั้นก็เป็นรถที่ต้อง มีคุณสมบัติพิเศษอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งซึ่งทำให้บ้านเรานั้น การรวบรวมขยะ อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็เป็นปัญหาซึ่งมันก็จะส่งผลต่อการที่เราจะนำขยะอิเล็กทรอนิกส์เข้าสู่โรงงาน นะครับ หรือส่งที่หรือว่า ส่งไปที่บริเวณเหมืองนะครับคือต้องตั้งโรงงานสกัดขึ้นมานะครับอันนี้เป็นประเด็นปัญหาหนึ่งซึ่ง ในแง่ของ การลงทุนนั้นการคุ้มทุนนั้นอาจจะมีปัญหาแน่นะครับถ้าท่านไปพิจารณาในเรื่องของพรบวัตถุอันตรายให้ดี ปัจจุบันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าใช้ซาเล้งขนใช้ รถ สองแถวรถเล็กๆขนไปนะครับซึ่งอันนี้จริงๆแล้วก็ ผิดกฎหมายนะครับอันนี้ก็แต่เราไม่มองกันเรามองแต่รถขนาด10ล้อรถเทรลเลอร์รถพ่วงนะครับ ตอนนี้ อีกปัญหาหนึ่งที่ในการท่านทำ SWOT เนี่ยนะครับผมดูแล้ว ในเรื่องของ ปัญหาอุปสรรคแล้วก็จุดอ่อน ในเรื่องของผลกระทบต่อสุขภาพ นะครับท่านคงจะ ไม่ค่อยมีรายละเอียดเท่าใดนัก แต่มันก็เป็นสิ่งที่ ทุกคนกังวลนะฮะแล้วก็เป็นปัญหาอุปสรรคของ ประเทศทุกประเทศในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีน สหรัฐอเมริกาญี่ปุ่น ทุกคนเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ เพราะขยะอิเล็กทรอนิกส์นั้นเป็นขยะที่เป็นมีวัตถุอันตรายผสมอยู่ ไปโดนความร้อน นะครับเกิดการเปลี่ยนแปลง สารที่สำคัญสำคัญก็มีอยู่4ตัวได้แก่สารหน่วงไฟ นะครับตะกั่วแคดเมียมและปรอท พวกนี้โดนอุณหภูมิไม่สูงมากเนี่ยมัน volatile มันระเหยหมดเลย นะครับท่านก็แพ้พิษสารตะกั่วแพ้พิษปรอทแคดเมียมซึ่งไอ้ตะกั่วแคดเมียมและปรอทนั้นความจริงมันก็ดูมันเป็นตัวที่น่ากลัวแต่ถามว่ามีคุณค่าทางเชิงพาณิชย์ไหม นะครับ ก็เขาก็จะไม่พูดไปพูดตัวอื่นไปพูดเรื่องทองไปพูด copper ทองแดงนะครับตัวอื่นมากกว่า ไอ้ตัว4ตัวนั้นนะครับมันมีการระบุไว้ชัดเจนเลยว่าเป็นสารหรือเป็นวัตถุอันตราย นะครับถ้าไปทำ หรือ process มันขึ้นเนี่ยมันก็จะมีผลเสียต่อสุขภาพอนามัย อันนี้ก็มีกรณี การเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นอยู่ในการบันทึกทางระบาดวิทยาผลกระทบจากการที่มีโลหะหนัก เหล่านี้อยู่แล้วนะครับ ก็น่าเป็นห่วงนะท่านก็ไม่ รู้สึกท่านไม่ได้ ผมอ่านไม่เจอนะฮะเรื่องของความจริงเราเนี่ยมีโรงงานลักษณะการ Urban Mining อยู่แล้ว นะครับแต่แก่105 106 จำนวนเนี่ยนะครับในส่วนที่ขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่เอาไปรีไซเคิลเนี่ยผมไม่ทราบเท่าไหร่แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวง101 105 16นั้นเป็นโรงงานที่รีไซเคิลแล้วก็กำจัดกากอุตสาหกรรมอันตรายนั้นมี 2,000 กว่าโรง นะครับโรงงานเหล่านี้เนี่ยก็เป็นโรงงานขนาดเล็กๆนะครับ แรงงานไม่ถึง50คนนะครับเครื่องจักรไม่ถึง50แรงม้าอันนี้ก็กรมโรงงานอุตสาหกรรมก็ปลดปล่อยออกจากพรบอุตสาหกรรมปี62แล้วนี่คือเป็นปัญหาที่ผมอยากจะฝากตรงนี้นิดหนึ่งนะครับว่าถ้ามันออกจากการไม่ใช่โรงงานแล้วมันไปอยู่ท้องถิ่น105เนี่ยทำการรีไซเคิลขยะอิเล็กทรอนิกส์ชัดเจน เราก็มีบริษัทที่ใหญ่โตที่รู้จักในวงการสังคมที่เคยพูดว่าขยะเป็นทองนะครับปัจจุบันนี้คงไม่กล้าจะพูดเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นทองมันไม่ทองที่ ได้ คุณประโยชน์ 100% มันมีผลกระทบตามมานะครับ และโรงงานเหล่านี้เนี่ยเป็นโรงงานที่ ไม่ต้องทำ EIA EHIA ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ทางคณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ผมทำอยู่กำลังจะเสนอว่าโรงงาน 105 ถ้าคุณรีไซเคิลพวกขยะอิเล็กทรอนิกส์นั้นคุณต้องทำการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมต่อสุขภาพ นะครับ เพราะมันสำคัญอย่างไรสำคัญจนกระทั่งสหประชาชาติจะต้องออก ข้อตกลงอนุสัญญาบาเซล ตอนนี้เนี่ยการส่งนำเข้าส่งออกขยะ อิเล็กทรอนิกส์นั้น เมืองไทยยังไม่ลงสัตยาบันนะยังไม่ลงรับรองนะครับไม่รู้ว่ามีเงื่อนไขอะไร แต่ว่า100ประเทศทั่วโลกเขาลงกันแล้วว่าห้ามนำเข้าส่งออกขยะอิเล็กทรอนิกส์ นะครับเพราะอะไรเพราะว่าผลกระทบต่อสุขภาพนะ มันไปประเทศที่พัฒนาแล้วไปรังแกประเทศที่ด้อยพัฒนานำเข้านะครับเราก็มีปัญหาไหม ตู้เปิดตู้คอนเทนเนอร์มีขยะอิเล็กทรอนิกส์เต็มหมดเลย ข้างหน้าเป็นอีกอย่างข้างในเป็นอีกอย่างมีการสำแดงเท็จเข้ามาเพื่ออะไรเพื่อเข้ามา ทำ Urban Mining นะครับแต่คงไม่ใหญ่โตนะนั่นก็คือโรงงาน 105 ที่อยู่ในประเทศไทยนั่นเองนะครับถามว่าทำไม มันถูกมาก เมืองไทยแพงกว่าเพราะต้องไปผ่านซาเล้งต้องมีการค่าจ้างเป็นทอดเป็นทอดเป็นทอดขนส่งก็ต้องมีคนขนส่งต่อแต่ว่าเข้ามาท่าเรือเป็นตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะครับเข้ามาถึงก็มีคนไปรับคอนเทนเนอร์ก็วิ่งเข้าโรงงานเลยไอ้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ประเทศเรา อีกประเด็นนึงอยากจะฝากก็คือว่าเรายังไม่มีกฎหมาย VV VEE V นะครับคือกฎหมายเรื่องการจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยยังไม่มีซึ่งประเด็นนี้ถ้าจะ Urban Mining จะให้เกิดขึ้นสมบูรณ์เนี่ยต้องผลักดันกฎหมายตัวนี้ออกให้ได้แต่ตอนนี้ทราบว่าเราในการปฏิรูปประเทศนั้นเรื่องกฎหมายเรามีการให้ยกร่างแล้วแต่ว่าก็ไม่เข้ามาสักทีไม่ผ่านเข้ามาในสภาแล้วก็ทำมาผมจำได้มีส่วนเกี่ยวข้องตัวนี้เนี่ย15 ปีแล้วมันไปไหนไม่ได้เลยเพราะอะไรเพราะมันเกี่ยวกับผลประโยชน์ เกี่ยวพันกับผู้บริโภคมันไม่เกี่ยวกับพันกับ supply chain คือห่วงโซ่อุปทาน ของการผลิตในอุตสาหกรรม นะครับตั้งแต่วัตถุดิบเข้ามาผลผลิตเป็นไงผลกระทบเป็นไงต่างๆถ้าวิเคราะห์ตาม supply chain แล้วมันน่าเป็นห่วงมากนะครับกฎหมายก็เลยยังออกไม่ได้ระหว่างผู้ผลิตนะครับหรือผู้ที่ประกอบการอุตสาหกรรม ครับท่านประธานครับก็ทั้งหมดทั้งปวงนั้นผมเห็นว่าก็เป็นนิมิตหมายที่ดีซึ่งตั้งแต่ เป็นนักศึกษามานะครับกว่า 40-50 ปีแล้วเนี่ยสมัยก่อนคำว่า Urban Mining เนี่ยไม่เคยได้ยิน ปัจจุบันนี้หลายคนลูกศิษย์มาถามว่าอาจารย์ Urban Mining เนี่ยมันจะทำเหมืองในเมืองในเมืองนี่มีแร่กรุงเทพมหานครสงสัยจะมีแร่หายากมีทองคำนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ อ่านหัวแล้วก็ยังไม่เคลียร์นะครับใน รายงานของท่านเนี่ยต้องอ่านไปข้างในแล้วกลายเป็นการทำการสกัดหรือการแยก ขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับอันนี้ก็มันอาจจะ misinterpret นิดนึงถ้าไปดูตรงหน้าปกแล้วในคำอธิบายก็พยายามอ่านนะครับอันนี้ก็ฝากท่านนะครับครับท่านประธานครับผมมีตรงนี้แล้วครับก็ฝากว่ากังวลในเรื่องของสุขภาพเพราะว่าประเทศพัฒนาแล้วประเทศใหญ่ๆนั้นเขา พยายามส่งออก อิเล็กทรอนิกส์ขยะอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเราเป็นผู้รับก็เป็นห่วงว่าเราจะเป็นขยะ รองรับขยะสิ่งต่างที่เป็นพิษเหล่านี้แทนประเทศต่างๆหรือเปล่านะครับอันนี้ก็น่าเป็นห่วงตัวนี้เพราะนั้น ผมก็มีข้อคิดเห็นตรงที่ว่าก็ควรพิจารณานะครับมันจะเป็น green washing หรือเปล่านะครับว่าทำเพื่อ BCG Circular Economy แต่สุดท้ายแล้วมันทำไม่ได้อย่างนั้นหรอกก็ปัจจุบันนี้โรงงาน105 106หลายที่ก็สร้างปัญหาขึ้นมาอย่างกรณีของเว็บกาเบตที่ ราชบุรีอันนี้ก็รีไซเคิลพวกนี้เหมือนกันนี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นข้างหน้าบอกว่ารีไซเคิลวัตถุอื่นแต่สุดท้ายแล้วก็เอาลักลอบเนื่องจากกฎหมายบ้านเรานั้นอาจจะยังหย่อนยานหรือการปฏิบัติบังคับใช้กฎหมายบุคลากรไม่มีนะครับซึ่งถึงขนาดกระทรวงอุตสาหกรรมจะต้องใช้ภาคเอกชนเข้ามาเป็น third party เพราะฉะนั้นก็เป็นห่วงว่า Urban Mining นั้นการควบคุมดูแลจะทั่วถึงหรือเปล่าครับขอบคุณครับท่านประธานครับ